ครับผมครับพี่น้องครับคลิปนี้กสิพาพี่น้องมาเบิงนะครับ มา อ่าขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่โสรภีและกับพ่อปู่ ยศสุวรรณนาคานะครับ ที่บ้านกกอกและก็ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ มาเบิงกันว่าเฮาสิได้ตัวเลขใดเนาะครับเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับ ผมพี่น้องครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิงเลยครับ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยว จะส่องให้ดูด้านหลังไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่อ่า ตอนนี้ที่แอดเห็นนะครับ ขออนุญาต ไม่รู้มีแฟลชไหมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าแม่เด้อขออนุญาตหลายๆนะครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมที่ผมอ่าได้ถูดูแล้วนะครับ เมื่อกี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เห็นชัดไหมเอ่ยนะครับ เห็นตัวเลขชัดมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครเห็นแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับตัวเลขครับตัวเลขครับ เต็มเต็มเลยนะครับ เนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนี่ยอยากให้เห็นอยากให้ดูทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ่าทั้ง เก้าสิบสอง คนดูนะครับ ขอบคุณ เก้าสิบเก้า ท่านนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับ เนี่ย ที่แอดแอดเห็นตอนนี้เนาะใน ในกล้องที่ถ่ายตอนนี้นะครับ เป็นเลขไหน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกันเอาเองนะครับ ดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้บอกเพื่อนๆได้นะครับผม ใครเห็นตัวไหนบ้างเอ่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะฮะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภทุกคนนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ใกล้แค่นี้พอไหมครับเนี่ย ขอบคุณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ใครใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกเพื่อนหน่อยนะครับ อันนี้แอดขอถ่ายอีกกล้องหนึ่งเนาะเพื่อจะทำลงเป็นคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แนะนำนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เราไม่ อ่า เราไม่ได้ว่าเรา อ่า ถ่ายตัวเลขแล้วเราแค่ถ่ายตัวเลขที่เห็นในไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้แนะนำให้ทุกคนไปซื้อเนาะ ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่แนะนำเนาะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ขอบคุณ อ่า ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าไลฟ์ยังอยู่นะครับ แต่ว่าขอจบคลิปขึ้นไป อ่า ขอ ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ แต่ว่าไลฟ์สดยัง ยังอยู่นะครับ เนี่ยครับ ดูกันชัดๆอีกรอบนะครับ เห็นกันไหมครับผม ขอบคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่านนะครับ ขอบคุณครับ ความศรัทธานะครับ ตัวเลข ตัวเลขมงคลนะครับ ตัวเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่การ อ่ะ ใบ้หวยแต่อย่างใดเนาะ เป็นตัวเลขมงคล ไม่ใช่ว่า เป็นตัวเลขที่ อ่า ความชอบของหลายๆคนเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เห็นเป็นหน้าผู้หญิง โอ้ สาธุ สาธุนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ท่านนะครับ มันเป็นหน้าผู้หญิง โอ้ สาธุเด้อ สาธุเด้อ เอ่อ ซอยโปรดปรานลูกหลานเด้อ อ่า แม่ย่าเอ้ย ลูกหลานลูกเด้อครับเด้อ ขอลูกขอทายให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมแหน่เด้อ มีหยังกะโปรดภายให้ลูกหลานแหน่เด้อครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ